ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับวันนี้มาถึงพระธรรมกิจการบทที่สิบสองนะครับพี่น้องครับ ในบทนี้นะครับ หัวข้อก็คือพลิกสถานการณ์ด้วยพลังอธิษฐาน พี่น้อง เอ่อ ผมจะอ่านนะครับพี่น้องได้ฟังพี่น้องฟังแล้วก็ให้ ตั้งคำถามก็คือว่า มีเหตุการณ์อะไร เกิดขึ้นบ้างนะคือขอให้ ตอบคำถามนี้ได้เนาะเมื่อผมอ่านเนี่ยก็คือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างมีใครในบทนี้แต่ละคนมีลักษณะอย่างไร นะพี่น้องประทับใจอะไรเป็นพิเศษนะในแต่ละคนหรือเหตุการณ์เนี่ยเพราะอะไร แล้วก็ ฉันจะทำตามแบบอย่าง เหล่านี้ได้อย่างไรนะครับทุกครั้งที่เราอ่านพระคำของพระเจ้าเราจะต้อง หาคำตอบตรงนี้ให้ได้นะครับนะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะครับเราจะต้องหาตรงนี้ให้ได้ดังนั้นวันนี้ก็ มุ่งไปที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์เนี่ยนะคริสตจักรตอบสนองได้ตอบสนองสถานการณ์เหตุการณ์อย่างไรนะครับกิจการบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ ในเวลานั้นกษัตริย์เฮโรด เหยียดพระหัตถ์ออกทำร้ายบางคนในคริสตจักร พี่น้องครับกษัตริย์เฮโรดคนนี้นะครับ ก็คือเฮโรดอากริปปาที่หนึ่งนะโอรสของอาริสโตบูคัส ขออภัยครับอาริสโตบูลัสนะหลานของกษัตริย์เฮโรดมหาราช น้องสาวของเขา คือเฮโรเดียนเฮโรเดียสผู้ทำให้ยอห์น ผู้ให้บัพติศมาถูกประหารชีวิตนะ เฮโรดมีสายเลือดชาวยิวนะส่วนหนึ่งแล้วก็เป็น พวกโรมันเนี่ยก็ได้แต่งตั้งให้ปกครองดินแดนปาเลสไตน์เกือบทั้งหมดนะรวมรวมทั้ง แคว้นกาลิลีแล้วก็เพอเรีย นะยูเดียสมาเรียนะครับ เขาเป็นคนต่อต้านคริสเตียน เพราะหวังที่จะเอาใจพวกยิวนะเพื่อให้ชาวยิวเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ได้ใจชาวยิวในเวลานั้นนะเขาก็เลยออกมา ทำร้ายผู้ประกาศนะอัครทูตที่กำลังประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะครับข้อที่สองนะครับ เฮโรดคนนี้ท่านฆ่ายากอบพี่ชายของยอห์นด้วยดาบนะ ยากอบคนนี้ก็คือ หนึ่งในสิบสองอัครทูตนะที่ติดตามพระเยซูคริสต์มาตั้งแต่ ต้นนะครับ ไม่ต้องจำเรื่องราวของยากอบแล้วก็ยอห์นได้ใช่ไหมครับวันหนึ่งที่พระเยซูคริสต์กำลัง เป็นที่ยอมรับของผู้คนเนี่ยยากอบแล้วก็ยอห์นเนี่ยเข้ามาก็ถามว่า การขึ้นครองราชย์หรือการที่พระเยซูคริสต์จะ ปกครองประเทศอิสราเอลนั้นเนี่ยนะพวกเขาจะได้รับตำแหน่งอะไรบ้างนะพระเยซูคริสต์ก็ตรัส บอกกับทั้งสองคนว่า ท่านจะ ไปไปร่วมในสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยไม่ได้นะก็คือพระองค์จะ พระองค์กำลังจะถูกตรึงที่กางเขนในเวลานั้นเนี่ย นะพระเยซูคริสต์ก็บอกว่า ทั้งสองคนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปอยู่ในตำแหน่งนั้นได้นะแล้วก็ในบทนี้เราก็ได้อ่านแล้วก็ได้พบว่า ยากอบนะพี่ชายของยอห์นเนี่ยก็ถูกฆ่าด้วยดาบ แล้วก็ยอห์นเองก็ต่อมาก็ถูกเนรเทศไปอยู่ที่เกาะปัตมอสนะครับเอาข้อที่สามนะครับเมื่อท่านเห็นว่าการนั้นเป็นที่ชอบใจพวกยิวนะเฮโรดเมื่อฆ่ายากอบแล้วก็เห็นว่าโอ้ชาวยิวเนี่ยชื่นชอบพอใจโอเคด้วยก็ท่านก็จับเปโตรด้วยเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อนะก็เป็นเทศกาลหนึ่งที่ชาวยิวระลึกถึง ความยากลำบากหรือการออกจากอียิปต์โดยที่ ไม่ ไม่ไม่มีขนมปังที่ใส่เชื้อนะ แล้วก็เป็นการระลึกถึงการที่พวกเขา เผชิญกับการต่อสู้แล้วก็การเดินทาง แล้วก็ในเทศกาลนั้นนะครับ เฮโรดก็นะจับ ฆ่าฆ่ายากอบนะครับในข้อที่สี่นะ เมื่อจับเปโตรนะนะฆ่ายากอบแล้วก็จับเปโตร จึงให้จำคุกและให้ทหารสี่หมู่หมู่ละสี่คนคุมไว้ตั้งใจว่าเมื่อสิ้นเทศกาลปัสกา แล้วจะพาออกมาให้ประชาชน เพราะฉะนั้น เปโตรจึงถูกจำ จำจองอยู่ในคุกแต่คริสตจักร นะอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตร อย่างกระตือรือร้นนะในคืนนั้นก่อนถึงเวลาที่เฮโรดจะพาเปโตรออกมาพี่น้องครับโปรดสังเกตเรื่องราวตรงนี้นะ เปโตรกำลังนอนหลับอยู่ระหว่างทหารสองคนมีโซ่สองเส้นล่ามไว้และมีพวกยามเฝ้าอยู่หน้าประตูคุก นี่แน่มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏและมีแสงสว่างส่องเข้ามาในห้องขังทูตองค์นั้นกระตุ้นเปโตรที่สีข้างให้ตื่นขึ้นแล้วว่าลุกขึ้นเร็วๆโซ่นั้นก็หลุดตกจากมือของเปโตรทูตสวรรค์องค์นั้นสั่งเปโตรว่าจงคาดเอวและสวมรองเท้าเปโตรก็ทำตามแล้วทูตจึงสั่งว่าจงสวมเสื้อและทำตามเรา และตามเรามาเถิดเปโตรจึงทำจึงตามออกไปและไม่รู้ว่าสิ่งที่ทูตสวรรค์ทำนั้นเป็นความจริงคิดว่า เห็นนิมิต เมื่อออกไปพ้นทหารยามชั้นที่หนึ่งแล้ว และที่สองแล้วก็มาถึงประตูเหล็กทางที่จะเข้าไปในเมือง ประตูบานนั้นก็เปิดออก เองให้กับท่านท่านทั้งสอง ท่านทั้งสอง จึงผ่านออกไปและเมื่อเดินถึงช่วงหนึ่งของถนนทูตสวรรค์ก็หายวับไปจากเปโตรเมื่อเปโตรรู้สึกตัวแล้วจึงพูดว่าตอนนี้ข้าพเจ้าแน่ใจแล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมมือของเฮโรดและพ้นจากการมุ่งร้ายของพวกยิว เมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้วท่านก็ไปที่บ้านของมารีมารดาของยอห์นผู้มีอีกชื่อหนึ่งว่ามาระโก ที่นั่น มีหลายคนกำลังประชุมอธิษฐานกันอยู่ พอเปโตรเคาะที่ประตูชั้นนอก ก็มีสาวใช้คนหนึ่งชื่อโรดาออกมาดู เมื่อจำได้ว่าเป็นเสียงของเปโตรเธอก็ปิติยินดีอย่างยิ่งแต่แทนที่จะเปิดประตูเข้าไปกลับวิ่งเข้าไปบอกว่าเปโตรยืนอยู่หน้าประตูพวกเขาจึงพูดกับเธอว่าเจ้าเป็นบ้าแต่เธอยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆพวกเขาจึงบอกว่าคงเป็นทูตสวรรค์ประจำตัวของเปโตร ส่วนเปโตรยืนเคาะอยู่ที่ประตูเมื่อพวกเขาเปิดประตูเห็นท่านก็อัศจรรย์ใจเปโตรบอกมือให้พวกเขาเงียบแล้วเล่าให้พวกเขาฟังว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงพาท่านออกจากคุกอย่างไรแล้วท่านสั่งว่าจงไปบอกเรื่องนี้ให้ยากอบกับพวกพี่น้องทราบแล้วเปโตรก็ออกไปอยู่ที่อื่นพี่น้องยากอบคนนี้ก็คือเป็นยากอบน้องชายของพระเยซูนะไม่ใช่ยากอบที่ถูก ฆ่า ข้อที่สิบแปดพอถึงรุ่งเช้าพวกทหารเกิดความโกลาหลอย่างมากในเรื่องที่เกิดขึ้นกับเปโตรเมื่อเฮโรดทรงหาตัวเปโตรไม่พบจึงทรงไต่สวนพวกทหารยามและมีรับสั่งให้ประหารแล้วท่านก็ออกจากแคว้นยูเดียไปพักอยู่ที่เมืองซีซาริยา เฮโรดนั้นกลิ้วชาวเมืองไทระและเมืองไซดอนชาวเมืองจึงพากันมาหาท่านหลังจากเอาใจบลัสทัสกรมวังของกษัตริย์แล้วก็ขอกลับเป็นไมตรีกันอีกเพราะเมืองของพวกเขาต้องอาศัยอาหารจากแผ่นดินของกษัตริย์ เมื่อถึงวันนัดหมายเฮโรด ทรงเครื่องกษัตริย์เสด็จประทับบัลลังก์แล้วทรงกล่าวคำปราศัยต่อพวกเขาคนทั้งหลายจึงร้องขึ้นว่านี่เป็นเสียงของพระไม่ใช่เสียงมนุษย์ ในทันใดนั้นทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้ท่านเกิดโรคร้ายเพราะท่านไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแล้วท่านก็ถูกตัวหนอนกัดกินร่างกายจนสิ้นพระชนม์ แต่พระวจนะของพระเจ้าจำเริญขึ้นและแพร่ขยาย ออกไปส่วนบารานาบัสกับซาโลนั้นหลังจากทำภารกิจก็ได้รับมอบหมายสำเร็จที่ได้รับมอบหมายสำเร็จแล้วก็กลับจาก กรุงเยรูซาเล็มพายอนที่มีชื่อหนึ่งว่ามาระโกไปด้วยพี่น้องครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นคือ ยากอบถูกฆ่าด้วยดาบแล้วก็เปโตรถูกจับนะขังคุกพี่น้องครับสองคนนี้ คนหนึ่ง ต้องเสียชีวิตอีกคนหนึ่งรอดชีวิตหลายครั้งเราอาจจะเจอแบบคำถามยากๆแบบนี้ทำไมพระเจ้าให้คนหนึ่งต้องตายไปแล้วก็พระองค์ทรงช่วยอีกคนหนึ่งนะเพราะอะไรพี่น้องหลายครั้งหาคำตอบไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพระเจ้ามี เหตุผล ในทุกสถานการณ์เสมอ ในทุกเรื่องเนี่ยพระองค์ทรงมี สิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแต่สิ่งที่ เราต้องตอบสนองคือบางทีเรารู้บางทีเราก็ไม่รู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าฉะนั้นขอให้เราได้เชื่อว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเราถึงแม้เราไม่รู้ก็ขอให้เราเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์อย่าให้บางสิ่งบางอย่างที่เรา ไม่เข้าใจเป็นเหตุทำให้เราต้องสะดุดแล้วก็ ไม่ไว้วางใจในพระเจ้าเอเมนไหมครับ นะแล้วก็ในขณะที่เปโตรถูก จองจำในคุกเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือคริสตจักรได้อธิษฐานนะในข้อที่ห้าเนี่ยนะ พวกเขาอธิษฐานอย่างกระตือรือร้นเพื่อที่ นะให้เปโตรเนี่ย รอดออกมาปลอดภัยออกมาขอพระเจ้าเมตตาช่วยให้เปโตรได้พ้นจากการทำร้ายพี่น้องครับ ผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่เผชิญหน้ากับการข่มเหงด้วยการอธิษฐานอย่างจริงจังในสถานการณ์ดูเหมือนจะแย่ลงอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ แต่พวกเขาอธิษฐานอย่างกระตือรือร้น ร้องทูลต่อพระเจ้านะในขณะที่เปโตรถูก จำจองแล้วก็มีทหารเนี่ยสิบหกคนคอยคุมอยู่แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้นะ อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอในเวลานะไม่นานนักพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของพวกเขา นะ พวกเขาก็ได้รับการช่วยโดยทูตของพระเจ้านะพี่น้องครับทูตสวรรค์ของพระเจ้าเป็น ทูตสวรรค์ที่ ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วก็นะรับใช้ คนของพระองค์เมื่อพระเจ้าให้เขาให้ทูตสวรรค์เนี่ยไปช่วยหรือไปรับใช้ฉะนั้นทูตสวรรค์เป็นผู้ที่ทำงานเพื่อเราเรา ไม่ต้องไปกราบไหว้บูชาทูตสวรรค์นะทูตสวรรค์จะเป็นผู้ที่ช่วยและทูตสวรรค์บางครั้งก็ปรากฏเป็น เหมือนเหมือนมนุษย์นะเหมือนกับที่เปโตรได้พบเนี่ยก็เหมือนกับคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยแล้วก็โอ้มีแสงสว่างแล้วก็มาบอกให้ทำนู่นทำนี่นะเปโตรก็ทำตามแล้วก็เดินตาม พี่น้องครับก็อัศจรรย์เกิดขึ้นนะในทันใดนั้นนะทูตสวรรค์ก็หายวับไปจากตา ของเปโตรเปโตรก็เลยรู้ว่าโอ้นี่คือ ไม่ใช่นิมิตนะมันไม่ใช่ความฝันเนี่ยนี่คือความจริงนะเปโตรก็ไปที่บ้านของ มารี นะ ก็ได้ พบกับสาวกของพระองค์ที่นั่นแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับสาวกของพระองค์แล้วก็พี่น้องที่ อยู่ในบ้านในขณะที่อธิษฐานพี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ก็อัศจรรย์ใจมากตอนแรกก็ไม่เชื่อนะนึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงพี่น้องครับหลายครั้งเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้าเราได้รับคำตอบจากพระเจ้าเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเกินกว่า สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราคิดว่าจะได้รับนะพระเจ้าทรงให้เรามากกว่านั้นนะเราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้อง ขอพระเจ้านำเรานะครับในเรื่องของการอธิษฐานขอให้เราได้อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องถ้าเราไม่อธิษฐานต่อพระเจ้าเหมือนในพระธรรมที่เราอ่าน เราไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรใดๆได้เลยนอกจากพระองค์เท่านั้นในแต่ละวันในชีวิตของเราที่เราต้องดำเนินชีวิตแล้วก็เผชิญกับสถานการณ์ต่างๆเราไม่สามารถที่จะเผชิญกับสถานการณ์นั้นได้ด้วยกำลังอันจำกัดของเราถูกไหมครับฉะนั้นเราต้องพึ่งพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าและสถานการณ์บางครั้งเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ยากมากๆที่เราจะต่อสู้แล้วก็เผชิญด้วยสติปัญญาอันจำกัดของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้มีสติปัญญาแล้วก็พระองค์ทรงมีวิธีการของพระองค์พระองค์ทรงมีทูตสวรรค์ที่จะประทานช่วยเราได้ตลอดเวลาในทุกเมื่อฉะนั้นอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าจะทรงประทานบางคนเนี่ยเข้ามาช่วยใน สถานการณ์ในชีวิตของท่านอย่างอัศจรรย์ พระองค์จะพลิกสถานการณ์ในชีวิตของท่านอย่างอัศจรรย์พี่น้องครับขอพระเจ้านำเราเหมือนกับพี่น้องในคริสตจักรสมัยแรกที่เขาพลิกสถานการณ์ด้วยพลังการอธิษฐาน ร้องทูลต่อพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าบอกกับพระเจ้าพี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาอธิษฐานร่วมกันในเวลานี้นะครับแล้วก็หลายคนก็ได้อธิษฐานร่วมกันต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนะ เจ็ดแปด ปีนะปีนี้ปีที่แปดแล้วนะครับที่อธิษฐานร่วมกันเพื่อประเทศไทยแล้วเราก็เห็นถึงการทรงนำการอวยพรของพระเจ้าการพลิกสถานการณ์ของพระเจ้าเราก้าวเดินไปด้วยความเชื่ออย่างต่อเนื่องเราก็ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับเราเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานคำตอบให้กับเราอีกมากมาย เรื่องหนึ่งที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำก็คือการอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรในเรื่องของการประกาศนะพี่น้องครับในช่วงเวลานั้นนะเมื่อ เฮโรดเนี่ยออกมาทำร้ายประชากรของพระเจ้าหรือทำทำร้ายอัครทูตผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะเขาตั้งใจที่จะประหารชีวิตนะเปโตรเลยนะในที่สุดพระเจ้าก็ปลดปล่อยเปโตรออกจากคุกแล้ว เฮโรดก็โกรธมากเลยนะแล้วก็ฆ่าทหารยามทั้งสิบหกคนนะแล้วก็ ในพระธรรมของพระเจ้าเราเห็นถึงวันหนึ่งที่ พวกไทระ เมืองไทระเมืองไซดอนซึ่งเป็นเมืองท่าอิสระที่ไม่ขึ้นกับ โรมันไม่ได้ขึ้นกับใครเนี่ยนะเขาก็มาคืนดีกันเราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลทำไมถึงทะเลาะกันไม่พอใจกันเรื่องอะไรไม่รู้แต่ว่าในวันนั้นที่ คืนดีกันเนี่ย มีการพบปะแล้วก็ปราศัยนะผู้คนก็โอ้ยกย่องเฮโรดว่าเป็นเหมือนพระเจ้านะโอ้นี่ไม่ใช่เป็นเสียงของมนุษย์นะเขาก็เย่อหยิ่งแล้วก็ยกตัวนะยิ่งกว่าพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ทูตสวรรค์เนี่ยมาลงโทษนะพี่น้องครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าใช้ทูตสวรรค์ในการช่วยกู้แล้วก็ในการทำให้ ลงโทษนะ คนที่ต่อต้านเย่อหยิ่งนะต่อพระเจ้านะเฮโรดก็ เป็นโรคร้ายแล้วก็หนอนกัดกิน ชีวิตของร่างกายของเขาแล้วก็จนต้องตายอย่างทุกข์ทรมานนะพี่น้องครับใครที่ยกตัวขึ้นเย่อหยิ่งนะ ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจะเจอกับการลงโทษแบบนี้นะในรูปแบบต่างๆนะหลากหลายนะครับแต่สิ่งที่ เราเห็นในพระคำของพระเจ้าก็คือพระวจนะของพระเจ้าจำเริญขึ้นและแผ่ขยายออกไปอย่างมากมาย พี่น้องครับเราอธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อเรื่องหนึ่งก็คือการ ขยายของแผ่นดินของพระเจ้าการประกาศการบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักร พี่น้องเราเชื่อว่าพระเจ้าทรง อวยพรแล้วก็ทำให้ ข่าวประเสริฐของพระองค์ในสมัยแรกขยายออกไปแพร่ออกไปอย่างมากมาย ได้อย่างไรพระองค์จะนำเรา ให้เกิดผลขยายออกไปมากมายอย่างนั้นด้วยเอเมนนะครับ เราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรพลิกฟื้นประเทศของเราให้ประเทศนี้ได้รับการพรวนดินพร้อมที่จะ ถูกหว่านเมล็ดแห่งความเชื่อลงไป นะที่เมล็ดแห่งความเชื่อที่ถูกหว่านลงไปทั่วประเทศไทยเนี่ยจะงอกงามเติบโตเกิดผลแล้วก็ ขยายผลออกไปอย่างทวีคูณทั่วประเทศไทยนี่คือเราอธิษฐานต่อพระเจ้าและเราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรและพระเจ้าจะประทานคำตอบนะพี่น้องครับถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้เกินกำลังเกินที่ปัญญาของเราแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของคริสตจักรยุคแรก ในพระธรรมที่เราอ่านในวันนี้อย่างไรพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราด้วยอย่างนั้นเอเมนนะครับนะพี่น้องครับ มาถึง ข้อคิดคำถามนะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะเราคงจะจำได้เนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ข่าวประเสริฐของพระเจ้าขยายออกไปเนี่ยการข่มเหงการทำลายทำร้ายเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน นะพี่น้องครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยเขาตอบสนองอย่างไรนะ เราเห็นถึงคริสตจักรที่นะ เผชิญกับการข่มเหงคริสตจักรแทนที่จะต่อสู้ด้วยกำลังนะด้วยอาวุธด้วย สติปัญญาของมนุษย์ด้วยเหตุด้วยผลของมนุษย์แต่คริสตจักรได้ ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยการอธิษฐานเผชิญกับสถานการณ์ร้ายแรงสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นด้วยการคุกเข่าแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างจริงจัง ขอพระเจ้านำเรานะครับพี่น้องครับ พี่น้องประทับใจอะไรเป็นพิเศษ เพราะอะไร ผมเองเนี่ยก็ประทับใจเรื่องของการอธิษฐานของพี่น้อง เขาไม่กลัวการข่มเหงเขาไม่หวั่นไหวต่อการข่มเหง เขาไม่ได้เผชิญกับการข่มเหงด้วยกำลังมนุษย์แต่เผชิญกับการข่มเหงด้วย ฤทธานุภาพ ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฤทธิอำนาจของพระเจ้านั่นก็คือการอธิษฐานพี่น้องครับขอพระเจ้านำเราเราจะทำตามแบบอย่างนี้เอเมนไหมครับนะการอธิษฐาน อย่างกระตือรือร้นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะในข้อที่สี่ฉันจะทำตามแบบอย่างเหล่านี้ได้อย่างไร พี่น้องครับขอให้เราได้ตื่นขึ้นมาอธิษฐานร่วมกันทุกเช้าเพื่อประเทศไทยของเรา อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเราจะมีภารกิจอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ณเวลานี้ นะเราเห็นว่าเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดนั่นคือเวลาแห่งการอธิษฐาน และมากกว่าช่วงเช้าที่เราใช้เวลาร่วมกันพี่น้องมีเวลาช่วงไหนที่สามารถที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าได้ก็อธิษฐานต่อพระเจ้าใน ทุกช่วงเวลาที่สามารถทำได้แล้วก็ทุกเรื่องในชีวิตของพี่น้องที่เผชิญกับสถานการณ์วิกฤตพระเจ้าจะพลิกสถานการณ์นั้นพระเจ้าจะ ให้ เหตุร้ายกลายเป็นดีวิกฤตเป็นโอกาสสิ่งที่แย่ๆจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเราเนาะขอพระองค์อยู่ด้วยนะครับเราไม่สามารถที่จะทำตามแบบอย่างของ พี่น้องในคริสตจักรยุคแรกได้ด้วยกำลังอันจำกัดของเราฉะนั้นเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเจ้าที่จะนำเราแล้วก็ให้เราได้ทำสิ่งเหล่านั้นได้โดย ฤทธิอำนาจของพระองค์เอเมนไหมครับเรามาอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับวันนี้อะไรคือ ข้อคิดจากพระคำของพระเจ้าแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เรา จะเชื่อฟังด้วยการทำตามให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานพึ่งพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรง ให้เราได้เห็นแบบอย่างของคริสตจักรยุคแรกได้อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ ในขณะที่พวกเขาเผชิญกับการข่มเหงหนักบางคนก็ถูกฆ่าบางคนก็ถูกจำคุกพระองค์เจ้าข้าขอให้เราได้เผชิญกับสถานการณ์ในชีวิตของเราทุกด้านทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการประกาศเป็นพยานที่พระองค์จะนำเราเผชิญกับสถานการณ์ การข่มเหงความยากลำบากด้วยการอธิษฐานร้องทูลอย่างสม่ำเสมอจริงจังกระตือรือร้นพระองค์เจ้าข้า เราไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยกำลังอันจำกัดของเราเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะกระตุ้นเราเราใจเรานำเราเสริมกำลังเราที่เราจะอธิษฐานอย่างกระตือรือร้นต่อเนื่องยาวนานตลอดชีวิตของเราได้เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมา ได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป